ตามรอยใต้ ตามละมาตามรอยใต้รอยใต้มีมาแต่โบราณบอกลูกหลานช่วยสืบสานของดีน้ำเสียงสำเนียงภาษา ทั้งน้ำเสียงสำเนียงภาษามรดกล้ำค่าภูมิปัญญาเรามี ของดีๆที่เมืองใต้ทรงคุณค่ามากมายรักษาไว้ให้ดีแต่ก่อนอยู่กันสบายยุคปู่ย่าตายายวิถีใต้มากมีประเพณีวัฒนธรรมประเพณีวัฒนธรรมสอนลูกหลานให้จำปลูกฝังการทำดี
สนับสนุนรายการตามรอยใต้ โดยบริษัทจอวินิจจำกัด บริษัททุ่งสงพยากลการ199จำกัด โครงการคอนโดพัฒสอนสิริ
มุมหนึ่งของเมืองนครเที่ยวสัญจรมากับครูเชา บอกเล่าชาวเมืองพระธาตุเมืองศรีปราชาติร้อยจริงๆ
กราบนมัสการพระคุณเจ้ากราบสวัสดีพ่อท่าแม่ท่าปู่ย่าตายายขอความสันติสุขไอ้ก่อเกิดกับพี่น้องชาวไทยมุสลิมรวมไปถึงพี่น้องทุกเชื้อชาติทุกศาสนาวันนี้รายการตามรอยใต้ถือว่าเป็นเทปแรกของรายการที่เราจะได้มีโอกาสออกอากาศพร้อมกันพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็น NBT นครศรีธรรมราชหยิบยกเรื่องราวต่างๆอันเป็นบริบทบทหนึ่งของชีวิตวิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรมกิจกรรมที่ดีและก็ตามรอยใต้รอบนี้พาไปออกจานซ่อม IPM ช่อง74พี่น้องครับเป็นช่องโชว์ใต้เรื่องราวของเราคนใต้ รายการตามรอยใต้วันนี้พี่น้องครับบันทึกเทปวันศุกร์ วันนี้ที่12 มิถุนายนปี 2558 วันนี้เริ่ม11ค่ำเดือน7ปีมาแม่ เรื่องดีที่ได้มีโอกาสเดินทางกันมาวันนี้มาที่หมู่ซ่องบ้านนาโนดพี่น้องครับตำบลกำแพงเซาอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช เขาบอกกันมาว่าการเดินทางมา30 กว่าปี ได้มีโอกาสจัดเงินจัดการกระบวนการสร้างเงินกลุ่มออมทรัพย์บ้านนาโนดพี่น้องครับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านนาโนดหมู่ที่2ตำบลกำแพงเซาอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ก้าวอย่างสู่การประกวดระดับจังหวัด เรียกว่าระดับอำเภอนะมาถึงระดับจังหวัดวันนี้มีการประเมินมีกิจกรรมที่หลากหลายวันนี้ตามรอยใต้เรามาบันทึกเอาไว้เพื่ออีบอกพี่น้องว่าถึงเวลาแล้วไหมที่เราจะได้มีโอกาสยกขึ้นมาจัดการในเรื่องเงินเพราะเงินวันนี้พี่น้องครับมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนสังคมเงินวันนี้พี่น้องครับถ้าเราไม่ช่วยกันจัดการเราอาจจะต้องลำบาก มาเลยภาพบรรยากาศคณะกรรมการที่เดินทางกันมาพ่อแม่พี่น้องที่มาโชว์ศักยภาพการเดินทางกันมา30 กว่าปีในการจัดการกลุ่มออมทรัพย์วันนี้พี่น้องครับเราก็ชื่นชมกับชุมชนจะเข้มแข็งได้คนในชุมชนจะต้องยกขึ้นมาจัดการตัวเองพี่น้องครับ
ไปจอวินิตแล้วทานไม่ผิดหวังและรถมิซูก็เชิญแวะเชิญทันแวะมาแลสักคัน รถกระสาวคนไทยก็สวยเข้าคัน แล่งติดแล้วฮะรถช่วยถูกกันคนไทยก็ช่วยเซอร์รถมิซูบิชิวันนี้ต้องไปที่จอวินิตเซลสวยเล่งเพราะเอาออกเอาใจแกได้ทุกปัญหาเปิดทุกวันมีรถไอ้ตกลงครับไม่มีการบวกเพิ่มเริ่มต้นเท่าใดดาวเท่าใดแท้ไม่เลยกระตรงไปตรงมา
บริษัทจอวินิตสำนักงานใหญ่พัฒนาการคูขวาง 075 321 532-3 พร้อมสาขาทุ่งสงถนนสายเอเชีย 075 412 797-8
โรงแรม CK รีสอร์ทจำกัดขอเสนอที่พักชั้นดีริมทะเลอ่าวไทยที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช CK รีสอร์ทบรรยากาศดีมีที่พักหลากหลายสไตล์มีห้องประชุมห้องอาหารห้องคาราโอเกะบริการอินเทอร์เน็ตเรือปั่นรถ ATV มีรถตู้บริการรับส่ง CK รีสอร์ทที่ถนนปากพนังหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชสำรองจองที่พักโทร 075 354 488 085 062 4222 บริหารงานโดยคุณวิ CK รีสอร์ท
ทำดีออกทีวีกับครูเชา มาพวกเรารีบทำความดี หญิงชายชาวใต้น้องพี่ ทำความดีออกทีวีกับครูเชา
สวัสดีครับทำดีตีมือเชียร์พี่น้องครับ มาถึงช่วงทำดีตีมือเชียร์วันนี้บอกน้องกูเช่าว่าเคยอยู่ที่สงขลาลาวประสบการณ์การทำงานเรื่องกลุ่มออมทรัพย์กันมา ที่เมืองนครศรีธรรมราชพี่น้องครับถ้าเราเล่งเรื่องกลุ่มออมทรัพย์ถ้ารวมเร็วน้องกูเช่าว่าน่าจะเกินพันล้าน ไม่ว่าอีเป็นท่าบันการเงินกลุ่มออมทรัพย์กลุ่มสัจจะมันหมักเลิกเกินวันนี้ยืนอยู่ที่บ้านนาโนด บ้านนาโนดนี่จังหวัดเอเรกเคยเป็นผู้ใหญ่ และก็เป็นกำนันแล้วก็รับแนบตรงคำรางวัลเต็มรุ่น ถูกไหมครับ
<laughs> ถูกค่ะถูก
ตอนนี้กาเทียเร็วครับ
เกษียณหลายปีเลย
ไปปีเร็ว
ตั้งแต่ปี 45นู้นกัน
ปีที่ บอกเรากูเจ้าว่าเริ่มตอนแต่เล็กตั้งช่องพัน
มีสมาชิกอยู่69คนมีตัง
60 บาทคุณ
2,000กับ20 บาท
20 บาทเคยมาโยนนะครับ
ก็ ไม่ย้อนแต่ได้ก็คิดจากกรมการพัฒนาชุมชน
ไอ้ยาตบมือที่ก้อนพี่น้องครับ พัฒนาการนี่พอเรียกว่าพัฒนาชุมชนนี่คือยิ้มไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ครับดีครับ
นี่มาอยู่นครกี่เดือนเลยครับตัวเลยครับ
2 ปีไปนี้ครับ
2 ปีเร็วโอ้ละวันเร็วถึงที่นี้นี่ถ้าพัฒนาการที่เคยเข้ามาได้ข้อมูลจากลูกน้องนี่มันดีเปลือครับ
ครับจริงๆกลุ่มออมทรัพย์นี่ครับเป็นการเอาเงินมาเป็นตัวเชื่อมในการสร้างคน
โอ
โดย้การสะสมเงินจากวันละไม่กี่บาทและการละรายเดือนก็กลายเป็นเงินรายตัง
ครับ
พอละรายเดือนก็เป็นปีพอเป็นปีก็เป็นเงินส่วนหนึ่งที่ทางสมาชิกจะนำเงินโจแล้วนี่ครับไปใช้ประโยชน์
ครับ
ประการสำคัญกลุ่มออมทรัพย์นี่ครับเป็นการ สร้างคุณธรรมคนในชุมชน และนอกเหนือจากนั้นก็เป็นการช่วยเหลือสิ่งกันและกันจากคนที่มีฐานะดูดีสักนิดนึงก็ช่วยฐานะคนฐานะปานกลาง
ครับ
จากฐานะปานกลางก็ช่วยฐานะคนยากลำบาก
ครับ
จริงๆพัฒนาชุมชนสามารถ ช่วยเชื่อมคนให้รู้จักคิดรู้จักทำรู้จักแก้ปัญหา จังหวัดนครศรีธรรมราชเรามีกลุ่มออมทรัพย์ทั้งหมด497 กลุ่มครับ
497 กลุ่ม
เรามีเงินทั้งหมด 5,000 กว่าล้านนะครับในขณะนี้สำหรับปีนี้มีสมาชิกสาบข้าววัน
อุ้ย ครับ
1,215 คน
ครับ
มีเงินเนี่ยประมาณ41 ล้าน
ครับ
ก็น่าจะเป็นตัวชี้วัดได้ว่านครศรีธรรมราชเรามีกลุ่มออมทรัพย์ในการนำเงินมาเป็นการสร้างคนมีคุณธรรมและก็เห็นภาพของการปรับเปลี่ยนในเรื่องของคุณภาพชีวิตก็คงจะก็ชื่นชมกับปีนี้นะครับที่มีท่านประธานมีคณะกรรมการท่านมีนายกท่านมีท่านกำนันท่านผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่และก็ส่วนรายการไล่ส่วนครับมาเป็นกำลังใจทำให้กลุ่มออมทรัพย์ตัวนี้เป็นกลุ่มออมทรัพย์ต้นแบบในนามของอำเภอวันนี้จังหวัดมาเยี่ยมไม้หลังใจเพื่อมาคัดเลือกดูว่ากลุ่มออมทรัพย์หรือแกนนำหรือองค์กรจังหวัดนครศรีธรรมราชเรามีต้นแบบอยู่ที่จุดใดอำเภอใดเพื่อจะได้ทำเป็นต้นแบบของจังหวัดนครศรีธรรมราชตัดไปครับ
ถ้าเปรียบเปรยว่าที่ตรงกลาง การอยู่มาเร็วกับนครเนี่ยมันต่างกันบ้างไหมครับ
คือในหลักการของการดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์นี่ก็เรามีหลักการเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
แต่ว่าในทางปฏิบัตินี่ครับมันก็คงจะขออนุญาตเรียนว่า มันอยู่ในแวดล้อมมันอยู่ในเรื่องของ พื้นที่ในป่าจริงๆครับมันคงจะไม่ต่างครับแต่ว่าถ้าดูที่นี่นี่เอ็นผาป่าแกนนำค่อนข้างจะมีความตั้งใจ
ครับ
และก็มีหลักการมีอุดมการณ์ก็คงจะชื่นชมว่าที่นี้ก็มีความตั้งใจและก็มีความ ทุ่มเทในการทำงานครับ
พี่น้องครับต้นตบมือตักสิทธิ์เลยไหมครับ ไอ้ยา42 ล้านถ้าเป็นตังไม่ได้มากมายแต่ว่าการจัดการกันมา30 กว่าปีนี้ เหนื่อยไหมครับวันนี้
ถ้าบอกว่าเหนื่อยก็เหนื่อยแต่ภาคภูมิใจ
เหนื่อย ภาคภูมิใจ
ภาคภูมิใจที่ตัวเองและทีมงานตลอดถึงสมาชิกช่วยกันกล้าคิด
ครับ
กล้าทำแล้วกล้าตัดสินใจ
ครับ ครับถ้าใครกูไม่คืนยิ่งใช่ไหมครับ
เพราะว่าก็ไม่ไอ้มันนี่เที่ยมันไม่มีที่
<laughs> เล่งเลวพี่น้องครับเอชัดเหมือนถามมา10 ปีเลยนะ มีความสุขมากวันนี้
มีความสุข มีความสุขมากมาตลอดเนี่ย
วันนี้
วันนี้นี่สุขเป็นพิเศษ
เมเอ้ยเมนี่แต่ละ
เพราะว่าอย่างไรๆกับวันนี้ครูเจ้ามาถึงบ้าน
<laughs> เดี๋ยวพี่น้องครับเราบอกพี่น้องว่าพัฒนาชุมชนน้องกูโชเคยอยู่กศน เราทำงานกลมเกลียวกันมาตลอดและก็บอกพี่น้องวันนี้ว่าดีใจเหลือเกินที่อยู่นครและก็น้องบ่าวคนนี้ถูกเด้งลบมาอยู่นครศรีธรรมราชเจ้าตัวบัญชีดำ มานี่กี่วันเลยครับ
ก็ได้1 อาทิตย์แล้วครับ
1 อาทิตย์เลว
ครับ
ดวงดีเลยมาอยู่นี่
ก็ คิดว่ามาครั้งนี้ก็ถือว่าถึงบ้านแล้วนะครับก็ถือว่ามาถึงเมืองคอนแล้วอยู่อำเภอไหนก็ได้ครับถ้าเราคาดหวังอย่างเดียวก็คือให้สุดท้ายอยู่ที่ชุมชนนะครับให้ชุมชนได้รับประโยชน์ในที่ว่า
ครับ
สูงสุดที่ผมตั้งใจทำมาแล้วครับ
นี่ถ้ากลุ่มหนาแกงวัวรักไหมครับ
<laughs> เอ็นปอนว่าจะเมารถขึ้นไปกรุงเทพกันนานกกันนะครับ
ไอ้ยะ
นานกกันก็ถือว่าเป็นความพร้อมเพรียงของพี่น้องของกำแพงเซาครับบ้านนาโนด
ในฐานะที่ทำเรื่องประกวดมาตลอดชีวิตอยู่กรมพัฒนาชุมชน วันนี้คิดว่านานไหมนะ
ก็ไม่คาดหวังครับในเรื่องของรางวัลจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งแค่นั้นเองแต่ว่าความจริงๆลึกๆแล้วเนี่ยคือการทำตรงนี้ให้ดีที่สุดก็คือเป็นการพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งนะครับในวันนี้เราความคาดหวังของกลุ่มก็คือเรามองว่ากลุ่มก็มีความฝันว่ากลุ่มตรงนี้ต้องเป็นกลุ่มออมทรัพย์ต้นแบบแล้วก็เป็นโมเดลของเมืองนครซึ่งไม่เหมือนที่อื่นอย่างแน่นอน
ครับ ครับ
เรากลุ่มเราเนี่ยเราทำในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเราทำเรื่องควายมีชีวิตนะครับเราทำเรื่องเด็กด้อยโอกาสเราทำเรื่องอาชีพที่ชัดเจนฉะนั้นตรงนี้ครับเป็นศูนย์เรียนรู้ที่กลุ่มมีความคาดหวังผมเองก็อยากให้ศูนย์นี้เป็นศูนย์ที่เป็นต้นแบบใครมาแรงงานเป็นต้นแบบในการเรียนรู้ตลอดไปครับ
ครับ โอ้เล่นเรื่องควายตากูโจเป็นกรรมการให้รอยเต็มเลยพี่น้องครับเพราะว่าฝ้ายมีชีวิตตอนนี้เกิดจากเมืองนครศรีธรรมราชวันนี้ย้ายไป4 จังหวัด27 พื้นที่33 ตัวไม่ต้องเอาเงินมาจากไหนครับมีเงินมาช่วยเงินมีแรงมาช่วยแรงไม่มีเงินไม่มีแรง
ช่วยกำลังใจ
บานนาโนช่วยกำลังใจไอ้ยะ
ช่วยกำลังใจ
ทำไปกี่ควายตัวนี้ครับ
ควายมีชีวิต
ช่วยไปกี่ควาย
จัดตัวจัดควายแล้ว
โอ้ยยา เจ็ดตัวเร็ว
ตัวแล้วจัดตัวกัน
พี่น้องครับเดี๋ยวพี่บ่าว นี่อยู่ประจำชนเหมือนกัน
ครับ
มานี่บ่อยไหมครับ
ปกติแล้วจริงๆแล้วกลุ่มนี้ตั้งเมื่อปี28ผมก็เข้ามา ในบ้านนาโดดเนี่ยเมื่อปี28เหมือนกัน
โอ้
ครับ
ลอมเลย
พร้อมเลยครับ
เห็นพัฒนาการเลย
เว้นเอ็นวิวัฒนาการของกลุ่มนี้มาตลอดกับจากคนไม่กี่คน
ครับ
ก็คนเป็นพันเนี่ย นอกจากมันเพิ่มปริมาณแต่ว่าในขณะเดียวกันกลุ่มออมทรัพย์กลุ่มนี้เนี่ยมันพัฒนาคุณภาพชีวิตของเราได้อย่างมหาศาลนะครับการพัฒนาคุณภาพชีวิตนี่เพราะกลุ่มออมทรัพย์เนี่ยมันจะ
ครับ
นั่งคำถามแต่ตอนว่าเราเอาเงินมาพัฒนาคน กับให้มีคุณธรรม5ประการ
ครับ
เมื่อมีคุณธรรม5ประการเนี่ยมันจะเกิดความสามัคคีความกลมเกลียวในชุมชน
ครับ
คนจะเข้ามา ร่วมกลุ่มกันเพื่อกิจเพื่อสังคม ก็เกิดจิตอาสาขึ้นมา
ครับ
ไล่กันเองนะครับถึง ถือว่ากลุ่มออมทรัพย์บ้านนาโนดนี่เป็นกลุ่มออมทรัพย์ที่ประสบความสำเร็จ
สูงสุดไหมครับ
ตามสูงสุดในเรื่องของวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งกลุ่ม
อีเล่งว่าไทยว่าต่างอาจจะไม่หมักเท้าพุ่มขี่ดีแต่ว่าจัดการนี้ทุกยอด
ไม่มากเต่า การจัดการสุดยอดครับก็ถือว่าพี่น้อง ในบ้านนาโนดนี่ได้มีการสืบทอดในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนนี่มาตลอดถึงเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนเข้มแข็งนะครับ
ปรบมือที่พี่น้องครับสุดยอดมากเลย ก็อนุญาตก่อน ว่าในกลุ่มนี้เข้มแข็งเพราะว่าพัฒนากรตำบลไม้พัว <laughs> พันพื้นที่ไม่ได้อะครับ
เอาใจชาวบ้าน
ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
เอาใจชาวบ้านกันเพื่อตัวเองได้เอาบุญกัน
อยู่นี่มากี่ปีเลยครับ เอาบุญกันอยู่นี่กี่ปีเลยครับ
อยู่นี่มา4 ปีแล้วค่ะ
4 ปีถ้าบอกครูชอบว่าจุดเด่นที่นี่มันเด่นเรือครับ
ข้ามาทำมา จุดเด่นที่นี่นะจะบอกจากส่วนลึกของหัวใจที่มาเห็น
ครับ
พลังของ ความเข้มแข็งความสามัคคี
ครับ
และก็การมีส่วนรวมของกลุ่มองค์กรในชุมชนและภาคีเครือข่ายของตำบลกำแพงเซาซึ่งให้ความสำคัญกับการพัฒนาคนเริ่มตั้งแต่การพัฒนา จิตใจนะคะและพัฒนาเรื่องการศึกษาแล้วก็พัฒนาเรื่องเศรษฐกิจในชุมชนและที่นี้ที่พิเศษ
ครับ
ที่สุดกว่าที่อื่นๆที่เคยพบมาซึ่งเคยอยู่ต่างจังหวัดแต่ก็ไม่เคยพบนะคะ ทีนี้ให้ความสำคัญ กับคนที่ยังพลาดโอกาสทางสังคมนะคะ
มาร์ค
เด็กด้อยโอกาสเด็กพิเศษ และแม้กระทั่งผู้สูงอายุหรือคนที่พิการซ้ำซ้อน ทั้งที่เป็นสมาชิกและไม่เป็นสมาชิกจุดนี้ต่างหากค่ะที่เขาใช้พื้นฐานของการพัฒนาคนเริ่มตั้งแต่ จิตใจจนถึงการทำมาหากินและการประกอบอาชีพทำให้เขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและมีความยั่งยืนตลอดไปค่ะ
พี่น้องครับสุมาลีเป็นชื่ออะไรยังครับตอนนี้ครับ
ยังค่ะนางสาวสุมาลีสิทธิศักดิ์ยืนยันค่ะ
สุมาลี <laughs> แกเก๊กเร็วพี่น้องครับ มา ลงมาพี่แกวกมาพี่แกวกมาพี่แกวกมาพี่ แกวกมาพี่ครับ วันนี้ น่าจะเป็นวันสำคัญอีกวันนึงถูกไหมครับ
ครับใช่ครับเป็นวันสำคัญของสมาชิกนะครับผมเป็นสมาชิกของกลุ่มออมทรัพย์บ้านนาโนดครับผมครับ
สมาชิกครับ ครับ ถ้าอีบอกพี่น้องแฟนรายการนี่วันนี้บ้านนาโนด ที่มันเด่นมาได้ถึงขนาดนี้มันอยู่ได้ยาวนานพันนี้มันพอเลยครับ
ผมว่าในช่วงนี้นะครับเป็นเรื่องของคนนะครับคนก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มออมทรัพย์เนี่ยเหมือนกลุ่มออมทรัพย์บ้านนาโนดนี่
ครับ
มีความตั้งใจนะครับมีความตั้งใจในการที่จะทำงานเพื่อส่วนร่วมเพื่อคนอื่นว่าแบบนั้นนะครับแล้วครับผมก็
ครับ ครับ ครับ
ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งว่าได้เป็นสมาชิกของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตของบ้านนาโนดเนี่ยครับ
บ้านนาโนดเหมือนกัน
ครับผมครับ
ครับคุณแม่ถากันไล่เวที นี่ตอนนี้ตำแหน่งอะไรครับถูกแล้วครับ
เลขานุการกลุ่มค่ะ
เลขานุการกลุ่มนี่ทำมากี่ปีแล้วครับ
ค่ะ ทำมา30 ปีแล้ว
เราจะไม่ออกครับ
มา <laughs> แล้วออกเสียสร้างทายาทขึ้นมาเพิ่ม
30 กว่าปีเคยเนื้อใจหมากๆไหมครับ
ไม่เคย
ไม่เคยเลยนะ
ไม่เคย
ไอ้ยา เดี๋ยวอนามัยมาเขตที่ครับ เห็นว่าเขาส่งเสริมในเรื่องสุขภาพกันถูกไหมครับทีนี้ครับ
ค่ะวัดนี้เลยค่ะตรงนี้สุดยอดเลยค่ะกรมออมทรัพย์บ้านนาโนดจะส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพอนามัยนะคะให้ทุนในการสร้างโรงเรียนอสมตำบลกระแพงเศร้าเลยนะคะอยู่ที่รพสตบ้านยานสือนะคะคือว่าการพัฒนาคนเป็นการพัฒนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะซึ่งอสมตรงนี้ก็เป็นการถ่ายทอดส่วนการเรียนรู้เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีทางร่างกายจิตใจและก็สังคมนะคะนะสวัสดีนะคะ
แม่เอ้ยแม่พี่น้องครับมายืนยัน ถากันบ่อยเลย บ้านอยู่นี่นะครับ
สวัสดีครูเจ้า
ครับสวัสดีครับ
บ้านอยู่นี่
อยู่นี่เลย อยู่เป็นกรรมการเป็นสมาชิก
อ๋อพี่เป็นที่ปรึกษาโดย
เป็นที่ปรึกษาโดยตำแหน่งนะครับนะวันนี้ถ้าบอกน้องกูชอบบอกแฟนรายการว่าหน้าโน้ตวันนี้มาถึงวันนี้ได้นี่เพราะนอกจากคนเลวมันมีจุดเด่นอะไรเลย
มันมาตรงนี้มาก่อนครับน้อง
ใจก่อน
ตรงนี้มาที่หัวใจ
ครับ
คนที่นี่คนตำแหน่งเรามีหัวใจจริง
ครับ
แล้วก็จริงใจแล้วก็รักกัน อยู่กันแบบพี่น้องพวกพ้องน้องผี
ครับ
พอดี กลุ่มอมรับที่หมู่ร่องมาอยู่ในที่สถานที่บุญคือเจ้าของบ้านอาจารย์เลิศเอกอาจารย์ที่ปลดเกษียณมาแล้ว
ครับ
แต่ตอนนี้ก็ ภรรยาเป็นที่รังยิตแล้วก็มาบวกกับอดีตกำนันแนบทองคำ
ครับ
แล้วก็ป้าเวทร้อน
ครับ
ซึ่งกตินี้กลุ่มออมทรัพย์ของกำแพงเราไม่โดยที่ว่าทุกคนมีใจหนึ่งใจเดียวกัน
ครับ
มีการไว้วางใจที่กรรมการทุกคนนี่เป็นการที่ประชุมบันทึกถ้าเขาตั้งใจกันแล้วไว้วางใจแล้วกลุ่มนี้คือจะไปข้างหน้าเป็นทิศทางที่ดี
มาถึงว่าที่อื่นก็มีปัญหาเรื่องกลุ่มออมทรัพย์ มีปัญหากูแล้วไม่คืน
ครับไม่คืน
กูแล้วชุนทีนี้เราไม่ว่าเลยครับ
ไม่ว่าเรามีการไว้วางใจกัน
อ๋อ
การไว้วางใจกันสำคัญ
ครับ
ในการทำงานและการย่างอยู่ในที่ในถ้ำ
ธรรมะ คุณธรรมนำกลุ่มออมทรัพย์ยังมีใครเล่นกับน้องกูตรงเลยบ้างวันนี้พี่น้องครับทางกลุ่ม ผู้ใหญ่บ้านมีไหมครับ นี่ผู้ใหญ่ มูนี่ครับ
ครับผมเป็นผู้ใหญ่บ้านของหมู่ที่2ตำบลกำแพงเซา ตีว่าก็ตั้งกลุ่มออมทรัพย์สำหรับบ้านนาโนด
เป็นมากี่ปีแล้วครับ
ผมเป็นมา2 ปี
2 ปี
ครับเมื่อก่อนเป็นอดีตสมาชิกอบตอยู่1 สมัย
ครับ
นะครับพอว่าหมดวาระช่วงของผู้ใหญ่กันลงเป็นผู้ใหญ่ได้มา2 ปีแล้วครับ
ครับ
โดยเจตนารมณ์จริงๆอยากสืบทอดลักษณะของอดีตกำนันนะครับในการพัฒนาหมู่บ้านในการ สร้างกลุ่มออมทรัพย์ในพื้นที่นะครับให้อยู่คู่กับชาวกำแพงเซานะครับไปตลอด
พี่น้องครับวันนี้ลูกราชสีห์ผู้ภักดีต่อแผ่นดินบำบัดทุกข์บำรุงสุขปลุกกระแสสังคม ไทย
ชื่นใจ
ชื่นใจนะครับ
ชื่นใจ
วันนี้ถ้าเราได้รับรางวัลอีบอกให้น้องครูจอมบ้างวันนี้
วันนี้กลุ่มออมทรัพย์เนี่ยกลุ่มออมทรัพย์บ้านนาโหนดเนี่ยถ้าได้รับรางวัลเนี่ยจะทำ กลุ่มตัวอย่างให้มันดีที่สุด ให้เป็นต้นแบบของจังหวัดนครค่ะ
พี่น้องครับวันนี้ก็อนุญาต ตีมือเชียร์ดังๆสักครั้งกับกลุ่มออมทรัพย์บ้านนาโหนดพี่น้องครับ ถ้าแรงถึงเรื่องรถเครื่องไม่ว่าอีเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ไม่ว่าอีเป็นเช็ดสีไรคิดอีซื้อสักคัน เลือกซื้ออย่างชาญฉลาดต้องเลือกรถเครื่องฮอนด้าและก็ไปซื้อที่บริษัททุ่งสงปิยกุลการ199จำกัดในเครือปิยกรุ๊ปเพราะบริษัทในเครือปิยกรุ๊ปเคียงคู่กับรถเครื่องฮอนด้ากันมา20 กว่าปีไม่ต้องวังเวิร์ดพี่น้องหรือโทรไปก่อนก็ได้ที่075 411 040 อภิมหาอาณาจักรที่พักแห่งเมืองนครพัฒสอนสิริคอนโดมิเนียมสูง 8 ชั้นเนื้อที่ 31-47 ตารางเมตรห้องพัก 2 สไตล์โล่งสะดวกสบายรอบล้อมด้วยธรรมชาติพร้อมสระว่ายน้ำฟิตเนสระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมงคอนโดหรูคู่เมืองนครเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าราคาเบาๆใกล้อนุสาวรีย์สะพานยาวเจ้าแห่งคอนโดเมืองนครศรีธรรมราชพัฒสอนสิรินึกถึงที่พักอาศัยนึกถึงคุณต่อพัฒสอนสิริโทรศัพท์ 081 956 5455 075 431 107
การใหม่ๆช่างทันสมัยไฮโซ บ้านเดียวเลิศหรูดูก็ อาแท่งคอนโดโชมาตรฐาน
สบายสไตล์คนคอน มีสิ่งดี ให้รีบบอกมา ครูเชาช่วยโฆษณา อย่ารอช้าเวลาไม่คอย
แม่เท้าเคยบอกว่าว่านพืชมันก็ต้องว่างพ้นพี่น้องครับผลผลิตของกลุ่มออมทรัพย์นอกจากเรื่องการเงิน เรื่องอาชีพที่เป็นเรื่องสำคัญน้องกูเจ้าบอกว่าคนเราไม่มีอาชีพไม่มีรายได้ทำอะไรลำบากเห็นเขาตั้งเต็นท์ผูกผ้าผ่าข้องมาโชว์ อีบอกไปลองว่ามันเป็นความสุขของเราที่ได้มีโอกาสเดินทางกันมานาซาบอกว่ากลุ่มจักสานมั่งกลุ่มพลิกเก่งข้อนาซานี่กลุ่มอะไรครับ
จัดร้าน
กลุ่มจักสานเห็นพี่ต้าว่ากลุ่มใจว่าเดียวว่า กลุ่มจักสานนี่บ้านอยู่หมู่ไหนครับ
หมู่ร่อง
หมู่สองทำมากี่ปีเลยครับ
กาทำเพิ่งทำปีนี้จัดร้านเนียน
ครับ แล้วก่อนทำอะไรครับ
ก็ทำจัดร้านมาไล่รูปแบบกาทำไปไล่เรื่อง
อ๋อ วันนี้เอาเชือกพลาสติก
เฉียกปาติก
แล้วก็มีหวาย
ไหว้ จ้ะ
ทำค่ายว่าทำทรงอะครับ ค่ายปลีก
ก็ คือตอนนี้การเห็นว่าเขาจะรวบรวมลูกน้องและต้นกระทำตอนนี้เขาตั้งออเดอร์ที่ประทาดนะไม่พอ
นาน เห็นไหมครับอยู่กำแพงโชว์เรียกว่าออเดอร์นะครับนะไม่ธรรมดาพี่น้องครับแม่คนนี้พี่เท่าคนนี้บอกว่าเครื่องพริกเก่ง
พริกแกงค่ะ
ทำมากี่ปีเลยครับ
แกทำเองมัน6 ปีแล้วค่ะ
6 ปีแล้วแล้วค่ายหน่อยครับ
ขายในชุมชนเนี่ยค่ะ
ในชุมชนก็ไม่พอ
ค่ะในชุมชนก็ อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณก็150 โลค่ะ
นี่เป็นรายได้เพิ่มรายได้ครับ
รายได้เสริมค่ะ
เสริมพี่น้องครับ อาทิตย์หนึ่ง150 บาทโลไม่มักไม่ไม่ แม่คนนี้บอกว่าทุกคนต้องใช้ดอกไม้จันทร์ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เรากลุ่มนี้ตั้งนานอะไรยังครับ
8 ปีเลยค่ะ
8 ปีแล้วแล้วตึงค่ายไหนจังหวัดไหนครับ
ค่ะ ใช่ในหมู่บ้านเก้าหมู่บ้านค่ะ
กาบูบานี่มาตั้งกันที่นี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วคนทำกี่คนนะครับ
สองคนค่ะ
2 คน
ค่ะ
ก็ทำเช้าทำเย็น
ตาม <laughs> ช่วงเวลาว่างช่วงเวลาว่างค่ะ
<laughs> ช่วงเวลาว่าง อาชีพหลักที่นี่ทำอะไรครับ
ค่ายวัสดุค่ะ
วัสดุนะครับนะแต่ว่าดอกไม้จันทร์นี่เป็นกับตัวคนนี่ไม่ได้ตัวคนต้องใช้ดอกไม้จันทร์ของผีซ่าทำอะไรครับ
ค่ะค่ะ คือ
ทำใจกาไหว้ค่ะ
ปลาไหว้เอาไหว้ที่ไหนครับมาทำ
ค่ะ ของชุมชนค่ะ
ของชุมชนนี่อยู่หมู่ไหนครับ
ค่ะ หมู่ซ่องค่ะ
ถึงเวลาค่ายไหนครับ
ก็มาแลเศรษฐกิจพอเพียงที่ในหมู่บ้านแล้วก็ได้จะ
ได้ค่ายกันเลยไม่ต้องหอบไปค่ายไหน
ได้ค่ายกันเลย ไม่ต้องค่ะ
อยู่ที่กำแพงโทนี่บายใจไหมครับ
บายใจ
ถ้าไม่บายใจยายให้อยู่ปากนั่ง
ไม่ปล่อย
ไม่ไปนะ
ค่ะ
ตามรอยใต้เรามาบันทึกเอาไว้บอกพี่น้องว่ากำแพงเซาเป็นตำบลหนึ่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชในเขตพื้นที่อำเภอเมืองที่ว่านาจตุพลสีดำยายมาไหมและบอกกูเจ้าว่าเราจะมาช่วยกันชมช่วยกันเชียร์เพื่อต้องการจะมาติดดาวบอกพี่น้องให้เช่าว่าวันนี้ชุมชนไหนมีอะไรดีอีโชแจ้งมาที่รายการตามรอยใต้พี่น้องครับ
สังคมดีเราไม่มีขายถ้าอยากจะได้แล้วช่วยกันทำเอาสิ มีแรงเอาแรงมาแบ่งปันใครมีเงินจัดสรรมาช่วยกันเต็มที่ ไม่มีเงินและไม่มีแรง จะไม่มีเงินและไม่มีแรงลงทุนได้ไม่แพงส่งแรงใจมาสิ สะท้อนภาพแลกเปลี่ยนเรียนรู้บรรพชนเหมือนครูผู้สืบทอดวิธีทุกคำพืช108ภูมิปัญญาช่วยสืบสานเจตนารวมค้นหาวันนี้ตามรอยใต้สืบทอดไว้ต่อไป ตามรอยใต้สืบทอดไว้ต่อไปให้ลูกหลานเหลนไทยนำรอยใต้ร่วมชีวีตามรอยใต้ ตามละมาตามรอยใต้รอยใต้มีมาแต่โบราณบอกลูกหลานช่วยสืบสานของดีน้ำเสียงสำเนียงภาษา ทั้งน้ำเสียงสำเนียงภาษามรดกล้ำค่าภูมิปัญญาเรามี